สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหยกจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เลขอารบิกและเลขไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
무궁화
เลข 1 อารบิก เลข 1 ไทย เลข 2 อารบิก เลข 2 ไทย เลข 3 อารบิก เลข 3 ไทย เลข 4 อารบิก เลข 4 ไทย เลข 5 อารบิก เลข 5 ไทย เลข 6 อารบิก เลข 6 ไทย เลข 7 อารบิก เลข 7 ไทย เลข 8 อารบิก เลข 8 ไทย เลข 9 อารบิก เลข 9 ไทย เลข 10 อารบิก เลข 10 ไทย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เลขอารบิก แล้วก็เลขไทยกันไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมทบทวนกันบ่อยๆ นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหยกขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย